เพลงนี้ก็เป็นเพลงยากอีกเพลงหนึ่งนะครับน้ำตาจระเข้ เสียงขึ้นเสียงลงก็ จะสูงถ้าสูงก็สูงอย่างเงี้ย ลงก็บางทีก็ลงต่ำอันนี้แต่น้องทำได้ดีครับทำได้ดีมากอันนี้ขอชมเชย คน ปกครองนะครับพวกเราปกครองอำเภอชำนินี่ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนชำนิแล้วก็จะมาชมเชยนะครับก็ร้องได้ดีทำได้ดีนะครับเป็นบางคำเท่านั้นเล็กๆน้อยๆความหวานความนิ่มนวลก็สุดยอดนะครับก็ขอ อาจารย์เดชเสริมไหมครับอาจารย์เดชเสริมนิดหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมหวั่นใจเหลือเกินว่าปกครองจะเสียบุคลากรไปสักหนึ่งคน เดี๋ยวครูเทียมได้เห็นนี่เอาไปทำเป็นศิลปินทำยังไง จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงเหมือนที่คุณโชคดีพูดอาจารย์โชคดีพูดเมื่อกี้ครับเพลงที่มาตรฐานของความเป็นเวทีประกวดใช้กัน แต่หลายคนไม่รู้ครับว่า จระเข้เป็นสัตว์ชนิดเดียวหรือว่าเป็นสัตว์บนโลกใบนี้ที่กินเหยื่อแล้วน้ำตาไหล ได้เหยื่อปุ๊บน้ำตาเขาจะไหล เปรียบกับผู้ชายคนนั้นที่บอกว่าฉันยังรักเธอยังห่วงเธอแต่ มันมีคำสั้นคำยาวเนาะ ยากเหมือนกันนะร้องไห้แต่ก็ยิ้มเพลงอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีคำที่ถูกบังคับอยู่ตรงนี้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล ผมเชื่อว่าพิธีกรก็ดูแววตาของกรรมการออกและก็ท่านผู้ชมออกเช่นเดียวกัน ผู้ชมที่อยู่ทั่วโลกก็เช่นเดียวกัน ศึกนี้ใหญ่หลวงนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับขอบคุณครับ